เดี๋ยวช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาเบิ่งข้อมูลเรื่องของการรับสมัครสวกันแน่นะคะ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 พฤษภาคมนี้นะคะคุณผู้ชมคะ 8 โมงครึ่งนะคะฮอดประมาณเวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ ก็จะมีการรับสมัครนะคะ ในสถานที่ต่างๆนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมมาเบิ่งปฏิทินการรับสมัครกันแน่นะคะว่ามีหม่องใดกันแน่นะคะ
ครับ เริ่มจากสถานที่ก่อนเลย ในการสถานที่รับสมัครเนี่ยในแต่ละช่วงนะครับสิมีหม้องไหนกันแหน่ก็ไปติดตามกัน
ค่ะ
รวมไปถึงครับว่าคุณสมบัติของสวสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยต้องมีคุณสมบัติหยังแน่กลุ่มอาชีพหยังแน่ที่เขาบอกว่า
ค่ะ
20 กลุ่มนะครับที่จะซอยกันพัฒนาประเทศไทยครับ
โดยคุณสมบัตินะคะก็คือนะคะสัญชาติไทยนะคะโดยกำเนิดนะคะอายุบ่ต่ำกว่า 40 ปีนะคะมีความรู้ความสามารถในด้านของกลุ่มอาชีพนั้นๆบ่ต่ำกว่า 10 ปีมาแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่ก็คือคุณสมบัตินั่นเองนะคะ
ครับส่วนเรามาเน้นย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะครับในเรื่องของ
ค่ะ
20 กลุ่มอาชีพที่สามารถมีสิทธิ์ในการเข้านะครับการสมัครสมาชิกวุฒิสภานะครับเริ่มจากกลุ่มที่1นั่นก็คือกลุ่มการบริหารราชการแผ่นดินและก็ความมั่นคง เช่นนะครับอดีตข้าราชการ อดีตเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับกลุ่มต่อมานั่นก็คือกลุ่มกฎหมาย และกระบวนการยุติธรรมนะครับกเส้นผู้ที่เป็นหรือเคยเป็นผู้พิพากษาอัยการตำรวจหรือผู้ประกอบวิชาชีพด้านกฎหมายนะครับส่วนกลุ่มต่อมาก็คือกลุ่มการศึกษา เช่นนะครับผู้ที่เคยเป็นครูหรือว่าเป็นอาจารย์นักวิจัย ผู้บริหารสถานศึกษา บุคลากรทางการศึกษา และกับยังมีกลุ่มสาธารณสุขนะครับเช่นแพทย์ทุกประเภท พยาบาลเภสัชกรนะครับส่วนกลุ่มที่5นั่นก็คือกลุ่มอาชีพเฮ็ดนานะครับปลูกพืชล้มลุก รวมไปถึงครับกลุ่มอาชีพที่เฮ็ดสวนป่าไม้ปศุสัตว์ประมงครับและก็ยังมีกลุ่มพนักงาน หรือลูกจ้างของบุคคลครับซึ่งมิใช่ส่วนราชการหรือหน่วยงานของรัฐและก็ยังมีนะครับกลุ่มผู้ประกอบอาชีพด้านสิ่งแวดล้อมผังเมืองอสังหาริมทรัพย์และสาธารณูปโภคทรัพยากรธรรมชาติและก็พลังงานครับส่วนกลุ่มที่9นั่นก็คือกลุ่มผู้ประกอบกิจการขนาดกลางและขนาดย่อยตามกฎหมายนะครับและผู้ประกอบกิจการอื่นๆและก็กลุ่มที่10นั่นก็คือกลุ่มผู้ประกอบกิจการอื่นนอกจากข้อ9ครับส่วนกลุ่มต่อมานั่นก็คือกลุ่มผู้ประกอบธุรกิจอาชีพด้านการท่องเที่ยวเช่นนะครับมัคคุเทศก์ผู้ประกอบกิจการหรือพนักงานโรงแรมนะครับส่วนกลุ่มต่อมานั่นก็คือกลุ่มผู้ประกอบอุตสาหกรรมหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันและก็ยังมีกลุ่มผู้ประกอบอาชีพด้านวิทยาศาสตร์กลุ่มเทคโนโลยีนะครับการสื่อสารการพัฒนานวัตกรรมหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันและก็ยังมีกลุ่มสตรีกลุ่มผู้สูงอายุคนพิการนะครับรวมไปถึงกลุ่มศิลปะวัฒนธรรมดนตรีการแสดงและบันเทิงนะครับและก็ยังมีกลุ่มประชาสังคมองค์กรสาธารณประโยชน์กลุ่มนักกีฬานะครับสื่อมวลชนผู้สร้างสรรค์วรรณกรรมนะครับและก็กลุ่มผู้ประกอบวิชาชีพผู้ประกอบอาชีพรวมไปถึงกลุ่มอื่นๆอีกด้วยครับ
ค่ะนะคะก็ถือว่าเป็น 20 กลุ่มอาชีพนะคะผู้ใดอยากจะไปสมัครก็เริ่มต้นวันจันทร์นี้นะคะ 20 ถึง
ครับ
24 นี่นะคะคุณผู้ชมคะ